สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าสำหรับการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ ในบทนี้นะครับ เราจะพูดถึง สามกรณีแล้วกัน แบบแรกก็คือ เมื่อเรารู้ความยาวของทั้งสามด้านครับ แบบแรกนะ ไอ้แบบนี้ควรใช้วงเวียนในการทำเพราะว่า เราจะไม่รู้ว่าเราต้องลาก มุม ให้กับแขนของมุมแต่ละอันน่ะเป็นเท่าไหร่เราไม่จะไม่รู้ แต่เรารู้แค่ความยาวเพราะฉะนั้นวิธีการทำสามเหลี่ยมจากแบบนี้นะครับ ถ้าเราสร้างสามเหลี่ยมจากความยาวอย่างเดียว ให้เราทำอย่างนี้ครับ เราเลือกสักหนึ่งอันเลยครับเป็นฐาน อ่าอย่างสมมุติว่า อ่ะ จะสร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีความยาว ด้านอย่างนี้ครับ สมมติความยาวด้านเป็น สมมติว่าเราต้องการสร้างสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านตามนี้ครับ อ่า สร้างสามเหลี่ยม ที่มี ความยาวด้านเป็น อ่ะ สี่ หก และเจ็ด เซนติเมตรนะครับ แบบนี้ วิธี ผมแนะนำให้ ถ้าเกิดเขาไม่ฟิกว่า ให้ทำด้านไหนก่อนเนี่ย ถ้าไม่ฟิกนะ ผมแนะนำให้เอาด้านยาวสุดก่อน ลากเป็นฐานไปเลย เพราะว่าวงเวียนเรากางได้จำกัดเนาะ เราควรจะลากด้านยาวสุดเป็นฐานไว้ก่อนอ่ะแบบนี้ ซากไปอันนี้ เป็นฐานเนาะ เจ็ดเซนติเมตร อันนี้ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ เรามาลอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องสร้างแขนของมุมที่มีความยาวสี่เซนติเมตรและหกเซนติเมตร ขั้นแรกสุดนะครับให้เรา ลองดูก่อน อ่ะสมมติอันนี้ไม่ต้องสมมติหรอกครับเพราะว่าผมสร้าง ผมวัดความยาวมาแล้วมันหกเซนติเมตรอันนี้อ่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ สี่เซนติเมตรเอาไว้ สำหรับในการกางวงเวียนนะครับอันนี้ อันนี้คือวาดข้างนอกไว้ไว้กลางวงเวียน อ่ะหกเซนติเมตรก่อน กลางมา กางมาให้ได้หกเซนติเมตร เลือกสักฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะ เราไม่รู้ว่าสี่เซนติเมตรมันจะไป ชนตรงไหน เพราะฉะนั้น เราก็มั่วๆเลย สร้างส่วนโค้งไปมั่วๆเลย ไม่รู้มันไปลงตรงไหน ถัดมาก็สี่เซนติเมตรครับ กางไปให้ได้สี่เซนติเมตรแบบนี้อ่ะ แล้วก็ทำจากอีกฝั่งหนึ่ง ทำแขนอีกฝั่งหนึ่ง ให้หาจุดที่ส่วนโค้งมันตัดกันนะครับ แบบนี้ พอเราได้จุดที่มันส่วนโค้งตัดกันแล้วนะครับ จุดนั้นแหละครับ คือ จุดยอดครับ จุดที่ส่วนโค้งมันตัดกันคือเป็นจุดยอด เราก็ลาก ส่วนของเส้นตรง เชื่อมหมดเลยครับ แบบนี้ อันนี้เราก็ จะได้ รูป สี่เหลี่ยมที่ สร้างจากด้านสร้างเมื่อเรารู้ความยาวด้านทั้งสามนะครับ ถ้าเรารู้ด้านทั้งสามเราจะสร้างได้แบบนี้ ใช้วิธี อันนี้มันบังคับเลยว่าต้องใช้วงเวียน เพราะว่า ถ้าเกิดสมมติไม่ใช้เนี่ย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันต้องกางมุมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้มุม คราวนี้ วงเวียนไม่ต้องก็ได้ ถ้ารู้มุมนะ วงเวียนไม่ต้องก็ได้ ตัวอย่างถัดไป นี่คือตอนกรณีที่เรารู้มุมนะครับ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ การสร้างรูปสาม เป็นของการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อเรารู้ความยาว เมื่อเรารู้ความยาวด้านมาสองด้าน และ รู้มุม หนึ่งมุม โดยมุมที่เราจะต้องรู้นี่ก็คือ จะเป็นมุมที่ เรียกว่าไง มัน ต้องบอกอย่างนี้ มันคือรู้มุมหนึ่งมุม และ ความยาวด้าน สองด้านที่เป็นแขนของมุมนั้น พูดงี้ดีกว่า อ่ะ อย่างเช่น สร้าง สามเหลี่ยม เอ บี ซี ขอระบุชื่อไว้แล้วกัน เพราะจุดที่เราต้องรู้ก็คือ อ่ะ สร้างสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่ มีด้าน เอ บี ยาว แปดเซนติเมตร ด้าน บี ซี ยาว ห้าเซนติเมตร และ มุม มุม เอ บี ซี ครับ มีขนาด หนึ่งร้อย องศา แบบนี้ครับ โดยขั้นแรกสุด เรารู้ว่ามุมอ่ะมันอยู่ที่มุม B ถูกไหม มุม เอ บี ซี มันร้อย ร้อยองศา ด้าน เอ บี ยาว แปดเซนติเมตร บี ซี ด้าน บี ซี ยาว ห้าเซนติเมตร นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า สองด้านนี้มันคือแขนของมุม เอ บี ซี ฉะนั้นเราลองตั้งก่อนอ่ะแปดเซนติเมตรตั้งไว้อย่างนี้ อันนี้แปดเซนติเมตรนะ แล้วเราก็วัดขนาดมุม อ่ะตั้งจุดไว้ก่อนอ่ะอันนี้ตั้งจุด A ตั้งจุด B มุมหนึ่งร้อยองศาที่จุด B B เป็นจุดยอดมุม วัดอย่างนี้นะครับ อ่ะฟิกไปที่ร้อยองศาตรงนี้ครับอ่ะ ตั้งจุดตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็ลากเส้นผ่านจุดนั้นนะครับ ลากไปยังจุดนั้น ลากบางๆก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวัดทีหลัง อ่ะเราวัดไปห้าเซนติเมตรก็ได้ตรงจุดนี้นะครับอ่ะ จุดนี้ครับห้าเซนติเมตรอยู่ตรงจุดนี้ จุด C ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้อีกจุด ทีนี้อีกเส้นหนึ่งทำไงไม่ยากก็แค่ ลากเชื่อมกัน เราก็ได้แล้วครับในการ เราก็จะได้แล้วครับในการสร้าง รูปสามเหลี่ยม เมื่อเรารู้ ขนาดของมุมและแขนของและความยาวของแขนของมุมที่ว่านั้นนะครับ อ่านี่ห้าเซนติเมตรเนาะ มุมนี้ก็หนึ่งร้อยองศา แบบนี้ครับอ่ะ อีกกรณีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อมีอีกอันหนึ่งคือ กรณีที่เรารู้ ความ ความยาวด้านของด้านหนึ่งด้านด้านหนึ่งและรู้ขนาดของมุมทั้งสองที่อยู่กับด้านนั้น หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากกำหนดว่าด้านไหนเป็นฐานเราก็กำหนดด้านนั้นเป็นฐานก็ได้ครับสมมุติว่าเรารู้ความ สมมุติในกรณีนี้ก็คือเรารู้ความยาวของ ฐาน และ ขนาดของมุมที่ฐานนะครับ อ่ะสมมุติ สร้างสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ โดยที่ ด้าน ดี อี ยาว เก้า เซนติเมตร และ ขนาดของ มุม อี ดี เอ เป็น หกสิบ องศา และ ขนาดของมุม ดี อี เอ เท่าเป็น สี่สิบห้า องศา สมมติอย่างนี้อ่า วิธีทำนะครับ ก็ เริ่มแรกเราจะลาก ฐานก่อนเลย ยาว เก้า เซนติเมตร ด้านนี้คือสมมติเป็นด้าน ดี อี แล้วกันนะครับ ยาว เก้า เซนติเมตร เขาบอกว่ามุม อี ดี เอฟ ก็คือมุมที่ว่ามีจุด ยอดมุมเป็น D นะครับ มีขนาด หกสิบ องศา เราก็ลากไปเลย หกสิบ องศานะครับ วัดไป ทำอะไร แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็ลากมันไปเลยครับ ลากมันขึ้นไปอย่างเดียวเลย ตีเบาๆก็ได้ ตีเส้นเบาๆก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปลงน้ำหนักเอาตอนที่ มันตัดกันแล้ว อีกฝั่งหนึ่ง วัดไป วัดมุมไป สี่สิบห้า องศา อย่างนี้ แล้วก็ลากไปเลย มันตัดกันตรงไหนตรงนั้นแหละครับ คือ จุดยอดครับ จุดยอด F อ่ะ แล้วก็ลงเส้นหนักๆได้เลยครับคราวนี้ โอเค อันนี้คือเราได้มุมฝั่งนี้คือ หกสิบ องศา มุมฝั่งนี้ก็ สี่สิบห้า องศานะครับ แค่นี้ไม่ยากนะครับ อันนี้ไปฝึกฝนเอาครับ อันนี้ ให้รู้ว่าคณิตศาสตร์มันไม่ได้มีแค่มานั่งบวกคูณหารนะ มันก็มีเรื่องของเรขาคณิตมาแล้วด้วย เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ